ส้มเห็ดเนาะ อยาก แล้วก็แมงขับ โอ้ ช่วงนี้ช่วงแมงขับ ทางบ้านไปตีนี่ได้บักได้หลายมื้อนี้ 600 พู้น
ได้ข่าวเห็ดออกหลายอยู่ทางบ้านเนาะพี่น้อง นึ่งเห็ดส้มเด้เนาะ คือครับ อาหารบ้านเฮาแซ่บสุดแล้วเนาะพี่น้อง ส้มตำ หากินง่าย เฮ็ดง่าย กินยามใดก็แซ่บ
แซ่บสุดกะข้าวเหนียวตำบักหุ่งบ้านเฮานี่แหละ ไปไสก็บ่เคยลืมเด้อ ข้าวเหนียวบ้านเฮาเอง
แป๊บนึง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มื้อนี้บ่าวแก้วกับหลานสาวพี่น้องสิพามากินข้าว
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งแล้วก็หมูแดดเดียว ปลาสลิด
ส้มหน่อไม้
ส้มหน่อไม้พี่น้อง บ่แม่นหน่อไม้ส้มเด้อ ส้มหน่อไม้ แล้วก็แจ่ว กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ฝั่งไทยฝั่งลาว ต่างประเทศนำพี่น้อง เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้บ่าวแก้วหน่อยเด้อพี่น้อง ทางช่องฟ้าชาแนล คำแรกแห่งมา ส้มตำ
เปิดหน้าเลย <laughs>
เอาเลย มือหลานสาว
ซิมเบิ่งแซ่บบ่ กินข้าวนำกันเด้อ FC ทุกคน
เสียอย่างหนึ่งพี่น้อง บ่มีผัก หมูแดดเดียว ครับ ครับ
ตำเอง ส้มตำบ่ได้ซื้อ
ตัวนี้ส้มหน่อไม้ ส้มหน่อไม้ไร่อย่างดีพี่น้อง แซ่บครับ
ตำหมากหุ่งข้าวปุ้น ส้มหน่อไม้ เพิ่มไปอีก
มีลูกโดดนำคักหลาย ปลาสลิดยังก็
ปลาสลิดบ่อเดียว
ปลาสลิดบ่เดียว
ปลาหลายบ่อเด้อนี่ปลาสลิดบ่อเดียว
คักคัก ตัวนี้แหละครับพี่น้องบ่ได้กินดน
เอาออกนี่
กินดูปลาสลิดบ่อเดียว
กินสองคนกับหลานพี่น้อง นางเอกลดหุ่น ถ้าเบิ่งพี่น้อง 3 เดือนต่อหน้า สิลดขึ้น <laughs> สิลดลง
กินสองคนไปเด้อ FC กินนำกันเนาะ
เบิ่งแล้วก็เม่นมาติชมให้กำลังใจเด้อพี่น้อง อยากกินส้มเห็ดปวกก็จักยามใดจะได้กิน บ้าตำยำเที่ยงนี่ครับ
เที่ยงนี่ตำข้าวปุ้น ตอนเที่ยงมัน
ตำกินผู้เดียวบ่ แซ่บอยู่เนาะ
เอาผู้เดียวบ่กินแหละ
อย่าเสียกับคนอื่นเนาะยังบ่กินข้าวแลง <laughs> เบิ่งเอาพี่น้อง
เฮ็ดเองให้เองเลยบัดนี้
อาหารบ้านเฮาแซ่บสุดแล้วเนาะพี่น้อง ส้มตำ หากินง่ายเฮ็ดง่าย กินยามใดก็แซ่บ
แซ่บสุดกะข้าวเหนียวตำบักหุ่งบ้านเฮานี่แหละ ไปใส่ก็บ่เคยลืมเด้อข้าวเหนียวบ้านเฮาเอง ไปลืมข้าวเหนียวนี่โอ้ย บ่แซ่บเลยกินข้าวนะ
ส้มหน่อไม้ ตัวใหญ่ดีปลาสลิดเนาะ ได้ข่าวเฮ็ดออกลายอยู่ทางบ้านเนาะพี่น้อง หนึ่งเห็ดส้มเนี่ยเนาะ คือครับ
ส้มเฮ็ดเนาะอยากอะไรก็แมงขับโอ้ช่วงนี้ช่วงแมงขับ ทางบ้านไปตีนี่ได้ปักได้หลายมื้อนี่600ผู้ ก็ได้แมงขับได้พี่น้องเอ้ย เอามากินขั่วกับตำบักหุ่งนี่โอ้ยเข้ากันค่ะ ส้มหน่อไม้ได้กินแล้วยังเฮ็ดกับแมงขับ
แต่แซ่บขนาดเนาะ เนื้อปลา ฝนตกปลาลงหลี่เนาะพี่น้อง โอ้ เขาปลาข้อเลยเนาะ แซ่บหลายพี่น้องนะ สองคนกับหลานก็แซ่บคือเก่า ผู้ใดอยู่บ้านกินแต่แนวดีๆเนาะพี่น้อง กินเห็ดกินแมงขับโอ้ ป่นกบน้อยต้มปลาข้อโอ้
ของแซ่บบ้านเฮาแหละ มานี่กันนี่แหละของแซ่บ ส้มตำ
ต้มหน่อไม้โอ้อยู่บ้านเดี๋ยวพี่กินได้ผมกินได้กันพี่น้อง ต้นทุนอาจสิสูงแน่ บตีคนดอกเอามาไก่ ซื้อกินคือเขา
ปิดได้แล้ว ไม่ยาว
แซ่บหลายแซ่บหลาย คำสุดท้ายแซ่บ
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด <laughs> คนตำเองสิให้แล้ว พอดีอิ่มพอดี อิ่มแล้ว
โอ้ยังแซ่บอยู่
เอาอีกเอาอีก <laughs> ปิดท้ายปิดท้าย
ส้มหน่อไม้โอ้คัก
มือหนึ่งผมจะได้กินสองมือมื้อนี้ <laughs> ให้ชมหน่อย
มาปิดคลิป
อิ่มพี่น้อง ข้าวหลาย อิ่มแล้ว จะได้ให้หลานสาวเป็นคนปิดคลิปให้เลยพี่น้องมาเนี่ย
โอ้
ฝึกหลาน ฮะ
ได้หรอ
บอกเลย
ฝากพี่ๆน้องๆกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากแชร์ออกไปเด้อเพื่อให้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป สามารถติชมอีหยังเข้ามาได้เนาะอยากให้เฮ็ดคลิปอีหยังกะ คอมเมนต์ไว้เลยแล้วก็ บ่าวแก้วสาวฟ้าสิไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็จะมาเฮ็ดให้ FC ทุกคนเนาะขอบใจ ต่อ
เก่งพี่น้องสุดยอดเริ่มเลยเริ่มเก่งเลย
แกว่าต่อ
ซอยเด้อพี่น้องเด้อ ซอยดันนะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนพี่น้องขอให้พี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน สวัสดีสบายดี